ก็เรียกได้เลยว่าเริ่มจะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากขึ้นทุกทีแล้วนะครับผมสำหรับการตกของเครื่องบิน F-16 ซึ่งลำล่าสุดเนี่ยคือลำที่ 3 เข้าไปแล้วนะ และหากทางฝั่งของกองทัพยูเครน นับตั้งแต่เครื่องบินลำแรกที่ตกไปตั้งแต่ปี 2024 ไม่เคยมีการออกมาระบุสาเหตุของเรื่องการตกเลย นี่เลยจะกลายเป็นทำให้ฝั่งของใครหลาย ๆ คนรวมถึงรัสเซียนะครับผมตีกินไปได้เลยว่าเครื่องบิน F-16 นั้น ถูกทำลายด้วยขีปนาวุธของทางฝั่งรัสเซียจริง ๆ และเทคโนโลยีในเครื่องบิน F-16 นั้นจะเอาไม่อยู่ หากเจอกับระบบป้องกันภัยที่แน่นหนาและทันสมัยของทางฝั่งรัสเซียต่อจากนี้ไป และระยะเวลานับตั้งแต่ F-16 ลำที่ 2 ตกไป และมาเจอเหตุการณ์ของลำที่ 3 อีก นี่ก็ต้องบอกเลยว่าระยะเวลาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น F-16 ก็ตกไปแล้วถึง 2 ลำใช้คำนี้ก็ว่าได้นะ เพราะลำที่ 2 นั้นเพิ่งจะมีการตกไปในช่วงของเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับผมโดยในช่วงของวันที่ 16 พฤษภาคม ก็ตามวันศุกร์ของเวลาบ้านเรานะกองทัพอากาศยูเครน ออกมาแถลงการณ์ว่าพวกเขานั้นได้สูญเสียเครื่องบิน F-16 รุ่นสูงสุดของกองทัพยูเครน จากการรบทางอากาศไปแล้วอีกหนึ่งลำหลังพยายามต่อต้านการโจมตีทางอากาศของรัสเซียด้วยโดรนและขีปนาวุธ โดยก่อนที่เครื่องบินจะตกมาในครั้งนี้เป็นข่าวดีนะครับผมว่าการตกของนักบินสามารถรอดออกมาได้ด้วยการดีดตัว โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นตามเวลาท้องถิ่นของประเทศยูเครนช่วงเวลาตี 3:30 นาทีและการสูญเสียในครั้งนี้เนี่ยนี่คือลำที่ 3 ของ F-16 ที่ประจำการอยู่ในยูเครน โดยตามข้อมูลที่มีการรายงานเพิ่มเติมของกองทัพอากาศยูเครนระบุต่อไปว่า ในขณะทำการบินต่อต้านภัยคุกคาม นักบินได้ทำลายเป้าหมายทางอากาศที่เป็นภัยคุกคามจำนวน 3 เป้าหมายไปได้อย่างสำเร็จ ซึ่งในช่วงที่เกิดเหตุการณ์สูญเสีย F-16 ลำดังกล่าว มันกำลังดำเนินการทำลายเป้าหมายแบบที่ 4 ด้วยการใช้ปืนกลรบของเครื่องบิน F-16 เองนะครับผม อย่าง M611 แคนขนาด 20 มิลลิเมตร และในช่วงหน้าขณะที่กำลังใช้ปืนใหญ่ยิงนั่นเอง ก็ระบุว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นบนเครื่องบิน ซึ่งไอ้คำนี้นี่แหละนะสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้น กองทัพยูเครนไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับผม แต่มันทำให้เป็นการนำไปสู่เหตุการณ์ที่นักบิน ต้องตัดสินใจสละเครื่องบินและดึงตัวเองออกมาจากเครื่องบิน จนสามารถรอดชีวิตออกมาได้ และกองทัพอากาศยูเครนกล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า ต้องขอขอบคุณการทำงานที่รวดเร็วของทีมค้นหาและกู้ภัยในประเทศยูเครน ที่ทำให้สามารถพบตัวของนักบินและอพยพตัวนักบิน ไปสู่พื้นที่ปลอดภัยได้อย่างสำเร็จ และณขณะนี้ยืนยันว่าตัวของนักบินนั้นปลอดภัยทั้งชีวิตและสุขภาพ ไม่ได้ตกในอันตรายจากการตรวจสอบของทีมแพทย์ และเบื้องต้นคณะกรรมการของกองทัพยูเครน ได้รับการแต่งตั้งให้ชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วอย่างเป็นกลางและณตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวน ซึ่งไอ้คำนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องรออะไรกันหรอกนะครับผมเพราะว่าต่อให้เขาจะสืบสวนเสร็จจากทั้งสองเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ก็ไม่ใช่ว่ากองทัพยูเครนจะออกแถลงการปิดสรุปให้นะว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ดังนั้นเราก็ได้แต่รอต่อไปเถอะและฟังข่าวโคมลอยนะ ซึ่งส่วนตัวผมเองมองว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้ทั้งสองเหตุการณ์การตกเครื่องบิน F-16 ก็มาในลักษณะนี้นี่แหละนะสถานการณ์คล้ายกันเลย ที่ระบุว่าเครื่องบิน F-16 ทั้ง 2 ลำ ก็ปฏิบัติการต่อต้านภัยทางอากาศอยู่ ด้วยการใช้ขีปนาวุธและปืนใหญ่ประจำตัวของเครื่องบิน F-16 ยิงสกัดกั้นโดรนและขีปนาวุธลักษณะของ F-16 การปฏิบัติงานมันก็จะดูเป็นเครื่องบินสำหรับการต่อต้านซะมากกว่าไม่ใช่เครื่องบินสำหรับการโจมตี หรือจะบุกทะลวงเข้าไปยังแนวหน้าของทางฝั่งรัสเซีย ดังนั้นภัยคุกคามที่เข้ามา จึงไม่ได้เป็นภัยคุกคามเฉพาะตัวของ F-16 แต่มันมีเป้าหมายอื่นบนภาคพื้นดินอยู่แล้วที่แตกต่างออกไป มันจึงเป็นเรื่องแปลกนะครับผมที่ทั้ง F-16 ทั้ง 3 ลำจะตกจากเหตุการณ์การสกัดกั้นภัยคุกคามและลักษณะเดียวกันแบบนี้ คือดูแล้วมันไม่ใช่เรื่องเลยที่ถึงขั้นจะทำให้ F-16 นั้นตกได้ จากภารกิจดังกล่าวและจากการวิเคราะห์ของสำนักข่าวต่างประเทศด้วยผู้เชี่ยวชาญและนักเชี่ยวชาญทางด้านอาวุธรวมถึงอากาศยาน ก็ระบุว่าแน่นอนแม้นะตอนนี้ทางกองทัพยูเครนจะไม่เคยออกมารายงานหรือหาผลการศึกษาการตกเครื่องบิน F-16 เลยแม้แต่ครั้งเดียว แต่สถานการณ์การใช้ปืนกลรบของเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่เข้ามาโจมตีเป้าหมายที่มีขนาดเล็กและเคลื่อนที่ช้าอย่างเช่นขีปนาวุธร่อนและโดรนเนี่ยยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมมันถือมีความอันตรายมากกว่าที่คิด ซึ่งเป็นหัวข้อที่ในอดีตนั้นอิสราเอลและสหรัฐก็มีการรายงานความเสี่ยงมาอยู่ตลอด โดยเฉพาะการรบในเวลากลางคืนจะเห็นได้เลยว่าสถานการณ์การสูญเสีย F-16 ลำล่าสุด เกิดขึ้นในเวลากลางคืนมืดสนิทเลยนะตี 3มันอาจจะมีความเสี่ยงที่อาจจะทำให้มีการบินชนกับเป้าหมายภัยคุกคามได้และอย่าลืมว่าบรรดาขีปนาวุธและโดรนติดหัวรบระเบิดของรัสเซียในเวลาปัจจุบันนี้ บวกกับเครื่องบินทั้งสองสิ่งนี้ไม่มีอะไรที่เข้ากันได้เลย มันอาจจะทำให้เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ ที่ทำให้เครื่องบิน F-16 นั้นตกได้นะครับผมจากเรื่องราวก่อนหน้านี้ทั้งความเร็วและพลวัตของการโจมตีที่เกี่ยวข้องกัน มันส่งผลต่อสถานการณ์การบินของ F-16 ได้อย่างแน่นอน และไม่ใช่แค่ความอันตรายจากภัยคุกคามเท่านั้นอย่าลืมว่าการบินไล่ล่าศัตรูในระดับการบินต่ำๆนะครับผมเพราะว่าโดรนเนี่ยมันจะบินไม่ได้สูงมากนัก อย่างมากที่สุดก็ประมาณเหนือพื้นดิน 7-8 กิโลเมตร ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ การที่เครื่องบิน F-16 พยายามยิงโดรนที่บินอยู่ในระดับการบินต่ำๆระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครน อาจจะมองว่า F-16 นั้นเป็นอันตรายต่อภาคพื้นดินก็ได้ เพราะระบบการตรวจจับในเวลานี้แทบจะทั้งหมดเป็นระบบการวิเคราะห์ด้วยภัยคุกคามแบบ AI กันหมดแล้วพอแม้ว่าในเวลาปัจจุบันนี้นะ ระบบระบุมิตรหรือศัตรูจะใช้ระบบ IFF จะมีระบบตอบโต้การยิงสัญญาณซึ่งกันและกันแบบตอบรับ คือแปลความหมายว่าเครื่องบิน F-16 หรือแม้กระทั่งเครื่องบินรบจากทั่วโลกทุกหนทุกแห่งนะครับผม มันจะมีกล่องปล่อยสัญญาณแบบเข้ารหัสอยู่ เพื่อให้ระบุว่าเป็นฝ่ายเดียวกันได้ ซึ่งมันจะทำงานอัตโนมัติโดยทันทีเมื่อมีระบบเรดาร์ยิงเข้ามาในตัวของปล่อยสัญญาณ ที่อยู่ในเครื่องบินรบก็จะปล่อยส่งสัญญาณกลับไปยังระบบเรดาร์ให้ข้อมูลระบุภาคพื้นดินว่าเป็นฝั่งเดียวกัน แต่อย่าลืมว่าระบบ AI ของระบบเรดาร์บางเครื่อง ก็มีระบบวิเคราะห์พฤติกรรมที่ดูจากเส้นทางการเปลี่ยนแปลงความเร็ว มุมบินด้วยดังนั้นนี่อาจจะเป็นจุดบอดของความผิดพลาดในการระบุได้อยู่เหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมนั้นนะครับผมมองว่าการจะยิงพวกเดียวกันตกนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยนะด้วยเงื่อนไขของระบบเรดาร์ระบุมิตรหรือศัตรูที่ในเวลาปัจจุบันนี้อย่างระบบ IFF นี่ก็เป็นระบบที่แม่นยำที่สุดอีกระบบหนึ่งของโลกแล้วที่เราจะผลิตขึ้นมาได้ และอย่าลืมว่ากองทัพยูเครนได้รับการสนับสนุนระบบการตรวจจับทางเรดาร์จากประเทศชั้นนำมาหมดเลยนะครับผมสหรัฐ ฝรั่งเศสโดยเฉพาะเยอรมันเนี่ยนี่ก็นอกจากจะมีระบบ IFF แล้วพวกเขาก็ยังมีระบบ Data Fusion ด้วย หรือระบบ ROE กฎการยิงซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นระบบที่เชื่อมต่อแบบเครือข่ายที่ไม่ใช่แค่การยืนยันด้วยฐานบนภาคพื้นดินเท่านั้น ระบบดาวเทียม เครื่องบินสอดแนมหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อแบบลิงก์ข้อมูลมันก็จะดึงมาใช้ด้วยกันทั้งหมดเลย ไม่ใช่การวิเคราะห์เพียงแต่ในเรื่องของลักษณะของสัญญาณทางระบบเรดาร์ขนาดของวัตถุรูปทรงแบบสะท้อนสัญญาณเรดาร์กลับเท่านั้นนะครับผมมันยังมีเทคโนโลยีอื่นๆอีก เรื่องของระบบเรดาร์ณเวลาปัจจุบันนี้ที่ดึงมาใช้ในการตรวจจับด้วย ซึ่งนักวิเคราะห์ตะวันตกมองว่าการที่ F-16 ยิงปืนใหญ่ลงไปสู่ภาคพื้นดินเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการยิงแบบหลับหูหลับตายิงก็ได้นะครับผมที่อาจจะไปโดนผู้บริสุทธิ์ได้ จากการทำการรบในลักษณะนี้ในเวลากลางคืนถือเป็นความอันตราย ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันว่าระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนจะยิงขีปนาวุธขึ้นไปสกัดกั้น F-16 ของพวกเขาเองเนื่องจากมองว่าเป็นภัยคุกคาม เรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกมองมาโดยตลอดนะรวมถึง2เหตุการณ์ก่อนหน้านี้ด้วยมีข่าวลือหนาหู นอกจากเป็นฝีมือการโจมตีของรัสเซียแล้วและจากการประเมินณเวลาปัจจุบันนี้ การสูญเสียเครื่องบิน F-16 ไปจำนวน3ลำมันจะทำให้เครื่องบิน F-16 อยู่ในมือของยูเครนณเวลานี้ในจำนวนประจำการมากกว่า 16 ลำแล้วนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้ มีข่าวว่าทางเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กได้มีการส่งมอบเครื่องบินรวมๆกันแล้วเนี่ยไปมากกว่า 43 ลำแต่เครื่องบินรบจำนวนมาก ครึ่งหนึ่งก็ยังอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของยูเครน เพื่อนำไปใช้ในการฝึกนักบินยุคใหม่ของ F-16 ทั้งหมด ดังนั้นการประจำการของเครื่องบิน F-16 ในยูเครน จึงถือว่ามีความค่อยเป็นค่อยไปอย่างมากๆนะที่จากการประเมินความช่วยเหลือของชาตินาโตที่รวมทั้งสหรัฐนอร์เวย์และเบลเยียม ที่ในอนาคตจะมีการส่งมอบเครื่องบิน F-16 ให้แก่กองทัพยูเครนไว้ใช้งาน ได้มากถึงกว่า 85 ลำตามโครงการที่จะมีความเป็นไปได้นะครับผม ดังนั้นต้องบอกไว้เลยว่าสถานการณ์การตกของเครื่องบินรบ F-16 ที่ไม่ได้มีสาเหตุออกมาอย่างชัดเจนรวมถึงความถี่ในการสูญเสีย F-16 ที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ และน่าสงสัยขึ้นไปทุกวันนี่ยังรวมไปถึงสถานการณ์การรบ ระหว่างสมรภูมิอินเดียและปากีสถานด้วยที่ก็มีข้อสงสัยในเทคโนโลยีของเครื่องบินรบราฟาเอลของกองทัพฝรั่งเศสอย่างมากมายนะครับผมปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามีข่าวอะไรที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีข่าวดีที่เข้าข้างเทคโนโลยีการบินของชาติในยุโรปหรือสหรัฐเลยนะ โดยเฉพาะจะเสียหายอย่างมากๆ เมื่อมองว่าเป็นเครื่องมือทางด้านการรบอย่างเครื่องบินขับไล่ ที่ชาติในยุโรปเนี่ยมีจุดเด่นและใช้เงินอย่างมหาศาลในการพัฒนามาอยู่ตลอดหลายปี ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว F-16 ก็อาจจะมองได้หน่อยนะครับผมว่ามันเป็นเครื่องบินที่เก่าแล้วนะ และเวอร์ชันที่ส่งมาในมือของยูเครนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นมือ 2 ธรรมดาเท่านั้นนี่ดีไม่ดี อาจจะเป็นมือ 3 มือ 4 เลยด้วยซ้ำไปแต่หากไปดูเครื่องบินรบราฟาเอลเครื่องบินรบตัวท็อปจากชาติของฝรั่งเศสสถานการณ์ของเทคโนโลยีทางการรบ ก็ถือว่าน่าจับตามองและน่าติดตามอย่างมากๆที่มีกระแสข่าวว่าเทคโนโลยีป้องกันภัยอากาศของรัสเซียรวมถึงเทคโนโลยีทางการรบของจีน จะดูดีกว่านะครับผมในยุคนี้นะ